โอเคนะครับ มาอัปเดต พ่อพันธุ์นะครับ อันนี้เยียแจ้นะครับ แม่เยียดับตะวันของเฮงเฮงนะครับ โอเค อันนี้ก็คงเป็น คือได้มาด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นมหาปลัยนะครับ เฮงเฮงนะครับ ที่ว่าพ่อพันธุ์ เจ็บนิ้วก้อยนะครับ เมื่อวานซ้อม ตีเพื่อนออกร้องออกขาแข้งเลยโอ้สุดยอดครับเป็นล่อสั้น ๆนะครับ อันนี้ลูกหยกไปหลานหยกนะครับ อันนี้ตัวที่ได้มาครั้งก่อน มีแต่เยียขาวๆอันนี้เยียแดงได้มาใหม่นะครับเอ้ยตัวใหญ่มาก2กิโล7 2กิโล8ครับ ซ้อมร้องออกคาแข้งเหมือนกันโอเคนะครับ แต่ไม่ค่อยวิ่งนะครับ ออก กดหัวล่างตี สุดยอดเลย อันนี้เยียเขียว ของเสียปอนะครับชัยนาทนะครับ โอเค โอเค แค่นี้แหละนะครับ